สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้มาพบกับอีกหนึ่ง Mobile Application ที่อาจจะเป็นตัวช่วยให้พวกเราในการใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นกับโลกยุคดิจิตอลนะครับ หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาว่ามีคลิปวิดีโอ มีไฟล์มากมายอยู่ในมือถือ แล้วไม่สามารถส่งไปให้เพื่อนๆ หรือแชร์ไปให้คนอื่นในการใช้งานได้ หรือเวลาแชร์ผ่าน LINE ผ่านอะไรต่างๆ มันก็จะถูกบีบไฟล์ลงนะครับทำให้เราไม่สามารถได้ไฟล์ที่มีคุณภาพดีๆสำหรับผู้ที่ใช้มือถือ Samsung นะครับ มือถืออื่นๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีวิธีการเหมือนกัน แต่ผมอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือ Samsung เนี่ยก็อยากจะแนะนำฟีเจอร์ที่เรียกว่า Quick Share นะครับ Quick Share จะสามารถทำให้เราสามารถแชร์ไฟล์ แชร์คลิปวิดีโอต่างๆ เป็นลิงก์ไปให้กับเพื่อนๆเรา หรือเราจะส่งต่อเพื่อจะเก็บไว้ใช้งาน โดยที่ยังได้คุณภาพไฟล์เต็มที่อย่างที่เราบันทึกมา จะเป็น Full HD จะเป็น 4K 8K ก็สามารถใช้งานได้เลย ไปชมวิธีการใช้งาน Quick Share กันครับ
สำหรับการทำงานของฟังก์ชัน Quick Share ใน Samsung นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Gallery ที่เราต้องการ สมมุติว่าผมอยากจะเลือกคลิป Buddy Ponytail อ๋อเอาคลิปอื่นดีกว่าที่มันจะสั้นๆกว่านี้ สมมุติว่าเลือกคลิปกระรอกน้อยแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าดูไฟล์ก็ 125 เมก ให้เรากดปุ่ม Quick Share ครับ แล้วก็ไปที่ Quick Share เลือก Share in App แล้วเสร็จแล้วก็ให้เลือก Copy ครับ สังเกตด้านบนนะครับ ไฟล์กำลังจะถูกอัปโหลดขึ้นไปบน Cloud แล้วเมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วก็จะสร้างลิงก์ขึ้นมาให้เรา เราก็นำลิงก์ที่เรา Copy เมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปแปะใน LINE ก็ได้ ในอีเมลก็ได้นะครับ ลองไปดูกัน เห็นแล้วนะครับ จะมีลิงก์ https link sharing Samsung Cloud เราก็ที่เรา copy ลิงก์เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็นำลิงก์ไปแปะในอีเมลใน LINE จะสามารถทำให้เราส่งไฟล์ใน Original Resolution และ Original File Size ส่งไปให้กับเพื่อนๆเราได้ครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งานฟีเจอร์ Quick Share นะครับ ถ้าเกิดว่ามีโปรแกรมหรือว่าเทคนิคดีๆ อันอื่นก็จะมาแนะนำเพิ่มเติม เจอกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย